บุญเดือนสามเวียนมาเฮาสุขเหลือหลาย
ชาวมหาชนะชัยร้อยมาลัยด้วยใจหักมัน
หนึ่งในล่ามหาชนะชัยมาลัยข้าวตอก มาที่จังหวัดยโสธรนอกจากจะมาเที่ยวงานประเพณีบุญบั้งไฟ ที่เป็นประเพณีที่ขึ้นชื่อของจังหวัดยโสธรแล้ว ยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่ท่านไม่ควรพลาด คือประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก โดยเราจะมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่ในช่วงของวันมาฆบูชา โดยเราจะใช้ตัวข้าวตอกมาร้อยเรียงเป็นสายที่มีความสวยสดงดงาม และนำไปถวายเป็นพุทธบูชา แทนดอกกุณฑารบตำนานความเชื่อว่าเป็นดอกไม้จากสวงสวรรค์ร่วงหล่นลงมา ก็ในกรณีที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับสมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้า กิจกรรมในการจัดงานนะคะ ช่วงวันมาฆบูชาก่อนวันมาฆบูชา1วัน ทางจังหวัดยโสธรจะมีการจัดงานประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกขึ้น มาเรียนรู้วิธีการร้อย วิธีการคั่วมาลัยนะคะ จนการขึ้นดอกข้าวตอกนะคะ ขึ้นดอกเขาเรียกว่าดอกมาลัยข้าวตอกตรงส่วนนี้ เสร็จแล้วทีนี้ท่านจะมีโอกาสได้ไปสัมผัสกับมาลัยข้าวตอกที่อยู่ในรถขบวนแห่ที่เรามาตั้งจะมีการประกวดมาลัยที่สวยงาม โดยมีมาลัยข้าวตอก2ประเภท ก็คือมาลัยข้าวตอกสายฝนและมาลัยข้อ ก็มาลัยที่สวยสดงดงามนี่ก็จะได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานของกรมสมเด็จพระเทพไปนะคะ ทีนี้มาลัยของแต่ละหมู่บ้านแต่ละคุ้มวัดรวมทั้งกับหน่วยงานราชการเขาเรียกว่าจัดทำเป็นถนนมาลัยข้าวตอก นักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะได้เข้ามาสัมผัสได้มาดื่มด่ำกับความสวยสดงดงามของมาลัยข้าวตอกนะคะท่าน ซึ่งแต่ละปีนี้ไม่ต่ำกว่า 20 ถึง 25 ขบวน นอกจากตัวขบวนแห่มาลัยข้าวตอกที่ได้มาจัดโชว์จัดแสดงตลอดทั้ง 5 วันแล้วนะคะ ก็จะมีการจัดแสดงศิลปะวัฒนธรรม ในทุกๆวันมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของฝากของที่ระลึกออกบูธจัดนิทรรศการของหน่วยงานทางภาครัฐภาคเอกชน ก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงนะคะ แสดงให้เห็นถึงตำนานความเชื่อเกี่ยวกับประเพณีแห่มาลัยข้าวตอก ชมการแสดงศิลปะวัฒนธรรมแต่ละวันแล้ว ในวันที่ 5 ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกวันหนึ่ง ก็จะมีการเคลื่อนขบวนแห่จากหน้าที่ว่าการอำเภอมหาชนะชัย เดินทางไปยังที่วัดหอกล่อง เพื่อนำเข้าไปสู่การประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนานะคะ ถวายเป็นพุทธบูชา ในปี 2566 ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะได้มีการยกระดับงานเทศกาลประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกเป็นหนึ่งใน 16 เทศกาลงานประเพณีที่ถูกยกระดับไปสู่ระดับชาติและนานาชาติ และในปี 2566 นี้ ชุมชนที่เป็นที่ตั้งของประเพณีแห่มาลัยข้าวตอกก็คือชุมชนบ้านฟ้าหยาด ก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดชุมชนต้นแบบ เที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปี 2566 อีกด้วยนะคะการเป็นชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีนั้นนะคะเป็นการท่องเที่ยวที่อยากให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาสัมผัสได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชีวิตของตัวชุมชน โดยชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดนั้น เราได้มีการขึ้นชื่อว่าเป็นชุมชนยนต์วิถีเขาเรียกว่าชุมชนคนทำมาลัยข้าวตอกนะคะถือว่าเป็นที่นี่ที่แห่งเดียวเข้ามาเรียนรู้ตอนไหนได้ตลอดทุกเมื่อเลย โดยจะมีศูนย์การเรียนรู้การทำอะไรข้าวตอกให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเรียนรู้มาสัมผัส และก็มาศึกษาถึงกระบวนการขั้นตอนต่างๆ และเข้ามาในการที่จะจับจ่ายซื้อขายตัวผลิตภัณฑ์จากตัวมาลัยข้าวตอกและผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกด้วยเขาก็อยากเชิญชวนทุกท่านนะคะให้มาเที่ยวที่ชุมชนคุณธรรมบ้านฟ้าหยาดที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสุดยอดชุมชนยนต์วิถีในปี 2566 นี้ รับรองว่าท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ้าหากท่านจะเข้ามาท่านสามารถติดต่อผ่านทางเทศบาลตำบลฟ้าหยาด ซึ่งจะมีจุดอำนวยการในการที่จะประสานงานรองรับนักท่องเที่ยว และก็สามารถที่จะประสานไปยังผู้นำชุมชน ในการที่จะดูแลอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้ตลอดเวลาได้ทุกเมื่อค่ะท่านค่ะ
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข